สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเจเจมาแล้วกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะ และภายในช่องของเจเจนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งข่าวสารสาระความรู้และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ที่จะมานำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ถ้ายังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจมาแล้ว พร้อมกับทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ
นักผจญเพลิงอาสาสมัครยังคงต่อสู้กับไฟป่าที่รุนแรงในกรีซ ชาวกรีกยังคงเผชิญไฟป่าครั้งยิ่งใหญ่อยู่ ณ ขณะนี้ ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของคลื่นความร้อน ประชาชนต่างพากันอพยพออกจากเกาะอีเวีย ไฟไหม้อย่างรุนแรงและน่าสะพรึงกลัว เปลวไฟลุกโชนไหม้เป็นบริเวณกว้าง ปกคลุมไปด้วยควันไฟ ไฟป่าได้เผาไหม้บ้านเรือนประชาชนไปเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านต่างช่วยกันดับเพลิงเพื่อให้เพลิงสงบโดยเร็ว เราไปรับชมภาพข่าวกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เจเจคงต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้ว และช่องเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ